นิทานอีสป เรื่อง ม้ากับหมาป่า หมาป่าเดินมาพบม้าที่กลางทางระหว่างทุ่งมันไม่อาจเอาชนะแล้วกัดกินม้าตัวโตได้โดยลำพัง จึงคิดหลอกลวงจะพาไปให้ฝูงของตนช่วยกันรุมจับ หมาป่าเอ่ยขึ้นว่า พี่ม้าเอ๋ย ข้าเพิ่งผ่านไร่ข้าวโพดมาเมื่อครู่นี้เห็นข้าวโพดออกฝักเหลืองงามน่ากินเป็นยิ่งนัก แต่ข้าไม่ได้กินมันสักคำเพราะคิดจะเก็บไว้ให้ท่านกิน ท่านมากินข้าสิ ข้าจะพาไป ม้าได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะเบาๆแล้วพูดขึ้นว่า ข้าขอบใจนะ ที่เจ้าบอกเรื่องไร่ข้าวโพด แต่ข้าไม่ได้ขอบใจที่เจ้าไม่กินข้าวโพด เพราะข้ารู้ดีว่าข้าวโพดไม่ใช่อาหารของหมาป่าเจ้าเล่ห์อย่างเจ้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า น้ำใจของอันธพาลไม่เกิดความซาบซึ้งแก่ใคร พุทธภาษิต เวรี นิวีสติ นวเสโจรพาลอยู่ในที่ใด บัณฑิตไม่ควรอยู่ในที่นั้น
นิทานอีสปเรื่องแม่เหยี่ยวกับลูก แม่เหยี่ยวเป็นทุกข์ใจนักที่เห็นลูกของตนนอนป่วยมาหลายวัน เมื่อลูกนกมีอาการทรุดหนักลงทุกวัน แม่เหยี่ยวก็ร่ำไห้สะอึกสะอื้นปานจะขาดใจ ลูกนกจึงเอ่ยขึ้นว่า อย่ามัวร้องไห้เลยแม่จ๋าแม่ลองไปไหว้บนบานเทพยดาที่ศาลสิจ๊ะ ท่านจะได้ช่วยชีวิตลูกท่านจะได้ช่วยให้ลูกหายเจ็บไข้ แม่เหยี่ยวฟังแล้วก็ยิ่งร้องหนักขึ้นแล้วว่า แม่ก็อยากทำเช่นนั้นเหมือนกัน แต่แม่ไปขโมยอาหาร ที่คนนำมาถวายท่านทุกๆวันแล้วเทพยดาท่านไหนจะช่วยเราล่ะ โธ่เอ๋ย แม่ไม่น่าทำเช่นนั้นเลยไม่ควรไปขโมยของท่านเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อสำนึกความผิดได้ บางครั้งก็สายเกินไป พุทธภาษิต นอเวทาสัมปรายายนอชาตินปิพนทวาสกลศีลสังสุอัตทังสัมปรายสุขาวัง เวทมนต์ชาติกำเนิดพวกพ้องนำสุขมาให้ในสัมปรายภพไม่ได้ส่วนศีลของตนที่บริสุทธิ์ดีแล้ว จึงนำสุขมาให้ในสัมปรายภพได้ นิทานอีสปเรื่องแม่กวางกับลูก แม่กวางพาลูกน้อยออกไปหาอาหารที่ชายป่าแห่งหนึ่ง ครั้นพอได้ยินเสียงหมาล่าเนื้อ แม่กวางก็รีบชวนลูกวิ่งหนีเตลิดเข้าป่าทันที ลูกกวางจึงถามแม่ว่าทำไมแม่ต้องกลัวมันด้วยล่ะจะในเมื่อแม่ตัวโตกว่าว่องไวกว่าแล้วก็ยังมีเขาแหลมแหลมเจ้าหมาไม่มีอีกด้วย แม่กวางฟังแล้วก็ถอนใจเฮือกหนึ่งก่อนจะบอกลูกตามตรงว่าแม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องกลัวมัน แต่เห็นสัตว์อื่นๆก็กลัวมันนะลูกแค่ได้ยินเสียงมันเห่ามาแต่ไกลก็ต้องวิ่งทุกทีเลยล่ะจ้ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ไม่เคยคิดสู้ย่อมมีแต่ความกลัวตลอดไป พุทธภาษิต สังเงยยอสังกิตอัปพานิรักเขยานาคติกายัง อนาคตยาทีโรอุโพโลเกอเวคติ พึงระแวงภัยที่ควรระแวงพึงระวังภัยที่ยังมาไม่ถึงผู้ฉลาดย่อมมองดูโลกทั้งสองเพราะกลัวต่ออนาคต นิทานอีสปเรื่องแมวผู้หวังดี ด้วยเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านเดียวกันแมวจึงแวะไปเยี่ยมอาการของแม่ไก่ที่นอนป่วยอยู่ในรังหลังบ้านเพื่อนเอ๋ย เจ้านอนป่วยไข้อยู่อย่างนี้ถ้ามีอะไรจะให้ช่วยก็บอกได้เลยนะ เราอยู่บ้านเดียวกันไม่ต้องเกรงใจ ถึงข้าจะเคยไล่กัดเจ้าในบางครั้งก็เถอะ อย่าถือสาเลยนะนี่ข้ามาเยี่ยมเจ้าเพราะหวังดีจริงๆแม่ไก่จึงพยายามยิ้มก่อนจะเอ่ยว่าขอบใจมากแต่ทางที่ดีแล้วเจ้าช่วยกลับไปเสียเถิดนะ เพื่อนเอ๋ยเพราะถ้าเจ้ามาเยี่ยมข้าบ่อยๆอย่างนี้ข้าก็ยิ่งกลัวเจ้าและคงจะป่วยหนักขึ้นเป็นแน่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแขกบางประเภทก็ไม่เป็นที่พึงปรารถนาของเจ้าบ้าน พุทธภาษิตปโสเนนเมลเสเวยยออแปปันนังวิวชเยปโสเนนางปยิรุปาเสยยอระหทังวุทกกัตถิโก บุคคลควรคบผู้เลื่อมใสเท่านั้นควรเว้นผู้ไม่เลื่อมใส ควรเข้าไปนั่งใกล้ผู้เลื่อมใสเหมือนผู้ต้องการน้ำเข้าไปหาห้วงน้ำฉะนั้น นิทานอีสปเรื่องลาโง่กับสิงโต ขณะที่สิงโตออกล่าเหยื่อนั้นมันมักส่งเสียงคำราม โฮกโฮก จนทำให้เป็นที่รู้กันของบรรดาเหล่าสัตว์ต่างๆ ที่พลันได้ยินเสียงนั้นแว่วมาแต่ไกลต่างก็หวาดกลัวและมักวิ่งหนีไปได้ก่อนที่จะกลายเป็นอาหารอันโอชะ สิงโตจึงนึกทำอุบายเพื่อจะได้จับสัตว์ต่างๆกินได้ จึงไปตีสนิทกับลาแล้วชวนลาไปล่าเหยื่อด้วยกัน ลาดีใจนักที่ได้เป็นเพื่อนกับเจ้าป่าจึงทำตามที่สิงโตบอกง่ายๆ วันหนึ่งสิงโตบอกให้ลาเข้าไปซุ่มซ่อนตัวในพงไม้พอสัตว์ต่างๆผ่านมาลาก็จะแหกปากร้องสุดเสียง พวกสัตว์ต่างๆไม่เคยได้ยินเสียงร้องของลา จึงพากันวิ่งไปอีกทางหนึ่งซึ่งสิงโตดักซุ่มอยู่สิงโตจึงได้กินสัตว์ต่างๆอย่างอิ่มหนำสำราญ ลาจึงคุยโออย่างภูมิใจว่าที่สิงโตกินอิ่มได้ก็เพราะเสียงอันน่ากลัวของตน สิงโตก็ได้แต่ยกยอปอปั้นลาทั้งๆที่รู้ว่าสัตว์ต่างๆนั้นวิ่งหนีเพราะตกใจในเสียงประหลาด ของลาต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ย่อมตกเป็นเครื่องมือของคนฉลาด พุทธภาษิต โยพาโลมนยติพาเยย ปนัตถิโตวาปิเตนโส พาโลจอปนัตถิตามานีสเวพาโลติวุจเจติ คนโง่รู้ตัวว่าโง่ยังพอมีทางเป็นคนฉลาดได้บ้างคนโง่แต่อวดฉลาดนั่นแหละเขาเรียกว่าคนโง่แท้